สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Kruwee อีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนกับ Kruwee นั้น เราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ท่าแรกนะครับ ให้นักเรียนวิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วก็นับ1ถึง10 ตาม Kruwee นะครับ เตรียมพร้อมครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆย่อเข่านะครับ เอามือทั้งสองข้างจับที่หัวเข่านะครับ แล้วก็ย่อไป10 ครั้งนะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปครับ ให้เด็กกระโดดสองขาขึ้นลงนะครับ10 ครั้งนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆกระโดดแยกเท้านะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปครับ ก้มแตะสลับนะครับ ให้เด็กแยกขานะครับ กางแขนทั้งสองข้างครับ เอามือซ้ายไปแตะเท้าขวานะครับ แล้วก็เอามือขวาไปแตะเท้าซ้ายนะครับ เราจะเริ่มจากมือซ้ายก่อนนะครับ พร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และท่าสุดท้ายนะครับ กระโดดตบเหนือศีรษะนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเดินต่อเท้าไปข้างหน้า และการกระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ Kruwee ใช้ในวันนี้ครับ ก็จะเป็นกรวยนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างแบบฝึกกันเลยนะครับ เรามาสร้างแบบฝึกกิจกรรมกันเลยนะครับ เราจะวางกรวยอันที่1นะครับ ไว้ตรงจุดนะครับ เป็นจุดที่1ครับ จากนั้นก็จะเอากรวยอีก1อันนะครับ ไปวางห่างจากกรวยจุดที่1นะครับ ประมาณ 3-5 เมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ Kruwee ก็อาศัย เส้นกระเบื้องครับ เป็นแนวในการเดินนะครับ ขั้นตอนการฝึกปฏิบัติวันนี้นะครับ Kruwee ก็จะให้เด็กๆเดินต่อเท้าไปข้างหน้าครับ จากจุดที่1ไปถึงจุดที่2นะครับ เมื่อเด็กๆเดินไปถึงจุดที่2แล้ว ให้เด็กๆกระโดดขาเดียวอยู่กับที่10ครั้งนะครับ เมื่อเด็กๆกระโดดขาเดียวครบ10ครั้งนะครับ ให้กลับหลังหันแล้วเดินต่อเท้า กลับมายังจุดที่1นะครับ และเมื่อมาถึงจุดที่1ก็ให้กระโดดขาเดียวอยู่กับที่อีก10ครั้งนะครับ เดี๋ยว Kruwee จะทำให้เด็กๆดู1รอบก่อนนะครับ เริ่มจากเรายืนอยู่ข้างหน้ากรวยอันที่1เลยนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มนะครับ เดินต่อเท้าเหมือนสัปดาห์ที่แล้วครับ เดินตัวตรงนะครับ พยายาม ไม่กางแขนนะครับ มือแนบลำตัวไว้นะครับ ตัวตรง นะครับ หน้ามองไปยังจุดหมายหรือกรวยจุดที่2นะครับ พยายามไม่ก้มไปมองที่เท้าตัวเองนะครับ ถ้าเด็กๆคนไหน เสียหลักนะครับ ให้หยุดยืนตรงก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินต่อนะครับ เมื่อถึงจุดที่2แล้วให้ยืนตรงครับ หลังจากนั้นให้กระโดด ขาเดียวอยู่กับที่10ครั้งนะครับ เอาขาที่ถนัดนะครับ เท้าที่ถนัดอยู่ข้างล่างนะครับ เท้าที่ไม่ถนัดงอเข่าไปข้างหลังนะครับ ให้เท้าไปอยู่ข้างหลังตัวเองนะครับ เสร็จแล้วกระโดด10ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อกระโดดครบ10ครั้งนะครับ ให้เด็กๆกลับหลังหันนะครับ แล้วเราจะเดินต่อเท้ากลับไปยังจุดที่1นะครับ เดินช้าๆนะครับ ให้ส้นเท้ามาชนกับปลายเท้านะครับ เด็กๆใช้ความรู้สึกเอาครับ เด็กคนไหนที่ทรงตัวยังไม่คล่องหรือไม่ได้ครับอนุญาตให้กางแขนช่วยได้เล็กน้อยนะครับ แต่คนไหนที่เดินได้แล้วก็พยายามอย่าใช้แขนช่วยในการทรงตัวนะครับ เมื่อถึงกรวยจุดที่1ครับให้ยืนตรงก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เราจะกระโดดอีก10ครั้งนะครับโดยใช้เท้าที่ถนัดอยู่ข้างล่างครับ เท้าที่ไม่ถนัดยกขึ้นนะครับเอาไปเท้าไปข้างหลังนะครับ พร้อมแล้วเริ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ให้เด็กๆฝึกปฏิบัติพร้อมกับ Kruwee นะครับ เริ่มด้วยให้เด็กๆยืนหน้ากรวยจุดที่1เลยนะครับ เอาเท้าวางบนเส้นเลยนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ เริ่มจากเดินต่อเท้าก่อนนะครับ เมื่อถึงกรวยจุดที่2นะครับ ให้เรายืนตรงก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เตรียมท่ากระโดดนะครับ เอาเท้าที่ถนัดอยู่ข้างล่างนะครับเท้าที่ไม่ถนัดยกขึ้นไปข้างหลังนะครับ เตรียมพร้อมเริ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อครบ10ครั้งแล้วครับให้เด็กกลับหลังหันนะครับ เมื่อกลับหลังหันแล้วครับ เราก็จะเดินกลับไปยังจุดที่1ครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ เดินช้าๆครับตัวตรงๆมือแนบหลังตัวครับ หน้าครับมองไปยังจุด ที่1นะครับหรือจุดหมายของเรานั่นเอง ใช้ความรู้สึกนะครับ ปลายเท้าสัมผัสส้นเท้านะครับ ไม่แกว่งแขนนะครับ เมื่อถึงจุดแล้วให้เด็กยืนตรงก่อนนะครับ เราจัดท่ากระโดดนะครับจัดท่าเตรียมกระโดดเลยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนในวันนี้ สนุกไหมครับ Kruweeหวังว่าคงไม่ยากเกินนะครับเด็กๆทุกคนน่าจะทำได้นะครับ Kruweeก็ขอฝากให้เด็กๆไปฝึกในเวลาว่างกันด้วยนะครับ การบ้านของ Kruwee วันนี้ก็คือให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เด็กๆฝึกส่งให้ Kruwee นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ